ลูกเกดไหม้ดำหลังอบขนมวิธีแก้ทำยังไงได้บ้าง ปกติเวลาเราซื้อลูกเกดมาก็มักจะสับแล้วก็เอาไปใช้เลยในบางคนที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วลูกเกดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องถูกการแช่น้ำหรือถูกทำให้อิ่มน้ำเต็มที่ซะก่อนค่ะ วิธีการก็คือเมื่อเราล้างลูกเกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยแช่น้ำที่สะอาดแล้วก็ต้มสุกนะคะ เอาไว้สักข้ามวันวิธีการแช่เนี่ยควรแช่อยู่ในตู้เย็น หลังจากนั้นค่ะก่อนจะเรานำมาใช้เราก็เป็นการกรองน้ำออกให้หมดนะคะ ให้สะเด็ด หลังจากนั้นเราจะเก็บส่วนผสมเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้ตลอดเลยค่ะทุกคน ในการทำเบเกอรี่เยอะๆนะคะ ลูกเกดเนี่ยจำเป็นเดี๋ยวจะต้องทำวิธีนี้เลย เพราะจะทำให้เนื้อลูกเกดเนี่ยมีความนุ่มหลังอบเสร็จที่สำคัญนะคะ เขาไม่ไปดูดน้ำในส่วนผสมด้วยนั่นเอง ถึงแม้เราจะนำไปใส่ในคุกกี้ก็ตามนะคะ ไม่ได้มีส่วนช่วยทำให้คุกกี้เนี่ยมีความกรอบน้อยลงค่ะ เพราะจริงๆแล้วเราเนี่ยมีการสะเด็ดน้ำออกไปแล้วนะคะ ที่สำคัญเลย เราจำเป็นที่จะต้องทานลูกเกดแล้วรู้สึกว่าเนื้อลูกเกดเนี่ยยังมีความนุ่มไม่ได้แข็งกระด้างวิธีนี้ค่ะ เราสามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆขนมเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมปังเค้กหรือแม้กระทั่งคุกกี้นั่นเองแต่ถ้าใครนะคะรีบไม่มีความรู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่มีเวลาที่จะแช่ข้ามคืนเชมโมแนะนำค่ะ ให้ต้มแล้วก็ลวกน้ำร้อนทิ้งนะคะ ต้มให้มีลักษณะลูกเกดที่นิ่มลง แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำให้ได้มากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถนำไปใช้งานได้เหมือนกัน ตัวลูกเกดเองค่ะ มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะ การทำวิธีนี้จะทำให้ลดอัตราการไหม้ของลูกเกดได้ง่ายๆเลย และที่สำคัญจะทำให้เนื้อลูกเกดมีความกลมกล่อมมากขึ้นด้วยนั่นเองใครที่ชอบเทคนิคดีๆเหล่านี้นะคะ ก็ติดตามเพจเชฟมดเอาไว้ได้เลยค่ะ รับรองว่าจะมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่จะมาส่งมอบความรู้ดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำขนม และการทำขนมให้คุณเติบโตได้มากขึ้นแน่นอนค่ะ